ต่อจาก part ที่แล้วก็คือว่าเราหาหัวกะโหลกเจอแล้ว2อันถูกไหม แล้วก็ part นี้ก็คือ เขาบอกว่าให้ไปที่ ไอ Ancient Dragon อะไรตรงเนี้ย เราต้องไปที่เกาะ ที่มันอยู่ เกาะมันคนละที่กับ part ที่แล้ว เราต้อง mark ใหม่ ก็คือ part นี้เขาให้ไปที่ Brimstone Rock แล้วเราอยู่
ล็อกด้วย
ตรงนี้ เราต้องเดินทางไปทางนี้
ไกลปะ
<laughs> โคตรไกล South East ปะ
ทางไหนครับทางไหน
South East South East
เดี๋ยวรอผ่านหินนี่ไปก่อนนะ
ได้ South East ยาวๆ ยังไงต่อ โอเค คิดว่าที่นี่น่าจะเป็น mark สุดท้ายสำหรับเกาะนั้น เราก็จะไปกัน
ไปทำหน้าที่ปกติละ
คือ ขับเรือ
นอน
<laughs> นึกว่าจะขับเรือ เรือมันเบี้ยวแล้วอะตอนเนี้ยแป๊บนึงนะ South East South East
ฝึกสเต็ปจุกดิ
ปาระเบิดอย่างเดียว
เฮ้ยตกเลยนั่นไง
อ้าว <laughs> ต่อหน้าต่อตา
ฝึกสเต็ปจุกเป็นไงล่ะ
ก็ถือว่าเป็น step ที่ดีนะ ไว้ใช้เวลาเลือดจะหมดแล้วเราก็กระโดดลงอะไรเงี้ย bye bye พี อยู่ไกลเลย ซีเราอยู่ตรงไหนแล้ว โห เราตรงได้ยาวๆเลยตอนเนี้ย ต้องซ้ายแล้วนะ ต้องซ้ายหลบ
แต่ยังไม่เคยเล่นเรือแบบเรือใหญ่เลยเรือสี่คน
ซ้ายหลบเกาะข้างหน้า ตอนนี้ไปทาง
เล่น
South East
เรือใหญ่กูเล่นแล้วโคตรงงพี่เล่นไม่ใช่งงหรอกเล่นแบบ
ไม่รู้ว่าอะไรอยู่ตรงไหนอะนะ
บังคับเรือยากมากอะ
อ๋อ ใช่ แต่เรือเล็กเอาสมอขึ้นง่ายโคตรดีเลย ชอบตรงนั้นแล้ว
เรือสามคนเนี่ยกูว่าดีสุดละ
ไปทาง South East
รอวะ กูว่าเรือสามคนมันเป็นอะไรที่แบบ เอาข้อเสียของทั้งเรือเล็กและเรือใหญ่มาผสมกัน
เรือใหญ่มีแต่ข้อเสียไม่มีข้อดีเลย
เรือใหญ่มันจมยากมันมีสามชั้น
ไม่มีแค่มีดีแค่จมยาก เรือเล็กเมาง่าย
ซ้ายอีกซ้ายนิดนึง
คุยกับใครอะ
คุยกับคนที่สามารถช่วยกูได้นะ เนี่ยไอเสียงเหมือนปลาวาฬนี่มันคือเสียงอะไรวะ
อะไรวะเสียงเหมือนปลาวาฬคืออะไร
ทะเลคำราม
เออ เสียงทะเลคำรามอะ ถึงแล้วนะ ถึงแล้ว
เฮ้ยข้างล่างมีอะไรเนี่ย
เฮ้ยนั่นอะไรอะแทนเห็นปะ
เห็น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 
สวยจัง
อะไรอะ
น่าจะเป็นเรืออ๋อ
เฮ้ย อ๋อภูเขาไฟระเบิดภูเขาไฟระเบิด
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ข้างหน้าเราเห็นปะ
ข้างหน้าไหนวะ
เรือหรืออะไร
โอ้โห
ถ้า
เรือ
ใช่
ควันควันเนี่ยคือควันควันเนี่ยคือภูเขาไฟแต่ว่าถ้า
ผี
ไอเรือผีอ่ะมัน
เรือ
เรือผีไง
คือที่ที่เราต้องไปก่อนเว้ยเราน่าจะต้องไปใช่เราน่าจะต้องไปเจอเรือผีก่อน
เฟซเราใช่ไหม
แล้วเรือผีก็จะพา
เราก็ต้องไปนู่นสิแสดงว่าเราต้องขึ้นเรือถูกไหม
ใช่แล้วเรือผีก็จะพาเรามาเกาะนี้เหมือนเดิม กลับมาที่เดิมอ่ะ งั้นเดี๋ยวกลับไปเรือผีก่อน เอาละครับตอนนี้เราก็เจอเรือแล้วแล้วเดี๋ยวดูว่าเรือจะพาไปที่เกาะไหนต่อ
ตก
ไปเดี๋ยวไปดูกันว่าเรือมันจะนำทางไปที่ไหน แต่ดูจากเกาะแล้วมันก็เป็นที่อะไรนะเบรมสโตน นั่นแหละครับ
รู้ได้ไงครับเนี่ย
อ๋อผมศึกษาดีครับคือพอดีมัน
มันไปมาแล้ว
<laughs> ของอันนี้มันอยู่ที่ความเชี่ยวชาญครับ
อ๋อพอดีมันไปมาแล้วอะครับ ก็เลยรู้ เอ้ยล่วงล่วง
เนี่ยอันนี้คือผลกรรมนะครับ เฮ้ยไม่มีใครบังคับเรือ
ตอนกลับแล้ว
ซ้ายเลยซ้ายภูเขาไฟระเบิดก็สวยนะแต่อย่าอยู่ใกล้ๆเลยไม่ดี
อ๋อแล้วไงต่อ
แล้วเราก็รอดูครับว่าเรือมันไปโผล่ที่ไหนต่อ
ยังไงข้างหน้า
โอ้โหพาอ้อมโลกเลยเว้ยโอ้โหภูเขาไฟระเบิดสองที่พร้อมกัน
ทางซ้ายหน่อยซ้ายหน่อย เนี่ยเราอาจจะชนหินได้ โอเคตรงเลยตรงเลย เฮ้ยเรือไม่เห็นหายเลยอะ
เออนั่นดิหรือว่าเราต้องมาที่นี่ก่อนวะ
ไปแล้ว
เอาชิบหาย
อ้าวมาแล้ว
เอ้ยเอ้ยเอ้ยบังคับเรือหน่อยคนนึง เอ้ยเออว่ะแสดงว่ามันต้องจอดที่นี่ก่อน โอเค
แสดงว่าต้องมาที่เกาะนี้
ใช่ เฮ้ยได้5แคช น่ารัก
ใช้ตะเกียงใช่ไหม
มีอะไรไหม เฮ้ยนี่ไงมีรอยเท้า
ต้อง ต้องหาอะไรอ่ะ
นี่มีรอยเท้ามีรอยเท้า ต้องเดินตามรอยเท้าเอ้ยเจอคนแบกโลง
เฮ้ยตรงนั้นมีอะไรอ่ะ
เจอคนแบกโลง
คนดำมะเนี่ย
เออใช่ ต้องเล่นเพลงหน่อยแล้วเอ้ย เจอคนจริง
จะหีบว่ะ
อะไรอะไร
เดี๋ยวตามรอยเท้าไปก่อน
แทนตามไปเลยกูบวกให้
ต้องตามคนแบกลงไปก่อน เฮ้ย
มันเดินเร็วจังอะ
กูเข้ามาถึงข้างในแล้ว
อาเธอร์ว่ะ
อ๋อ
No way in. Not from the outside, anyway. Wait here a moment.
เขาบอกว่าให้รอนี่แป๊บเดียว เฮ้ย อะไรวะเนี่ย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่เราไปต่อเราไปต่อ นี่เราต้องเปิด เรียบร้อยนี่เราได้แล้วบูมบูมมาดูดินี่เห็นปะ
เดี๋ยวนะ
เฮ้ย กูเจอบอส
กำลังไปกำลังไปมี TNT ด้วย
เอ้ยบูมบูมส่องไฟให้หน่อยดิส่องไฟนั้นอะจะได้รู้ว่ามันต้องไปทางไหน อาจจะต้องไปรวมกับ
ไหนอะไม่มีรอยเท้า
พีก่อนก็ได้ปะ อันนี้มันน่าจะเป็นคน เนี่ยเป็นพวกเฝ้าอะ เรียบร้อยสวยงาม
เอ้าแค่เนี้ยกระจอก
เฮ้ยมีอีกมีอีกแค่นี้อะไรล่ะพี่
เฮ้ย
เอาดิเราใส่ตะลุมบอล
Another trapped soul. Bring them here and I'll set them free.
วางไว้นี่วางไว้นี่มันบอกให้วางไว้นี่
โอเค เรียบร้อยให้แล้วครับผม
อะไรอะ
ให้กระโหลกไปแล้ว เย้ให้กระโหลกแล้ว อันนี้คือ
ผมจะไปยืนติดๆเลย
เออ
ดูความอลังการ
เอาวะ
เอาอาเธอร์อาเธอร์
เล่นใหญ่นะเราอะ
อ้าว อาเธอร์
เฮ้ย เฮ้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่มันเป็น quest มันเป็น quest ไม่ต้องตกใจไปทุกคน
เหมือนมันปลดปล่อยวิญญาณไอตัวเฮี้ยเนี่ย
ใช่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 
Those long years spent trapped inside my own remains,
ยาฮูยาฮูเราปลดปล่อยวิญญาณเขาแล้ว
dreaming of the day I would be at liberty to once again burn my name across the waves. Captain Flame.
กัปตันเฟรมฮาร์ดนะครับชื่อของเขา
I see you,
เขาบอกเขาเห็นเราอ่ะ
little pirates.
Little Pirate ด้วย
I owe my gratitude.
มันว่าเราเหรอสักนัดไหมกลางหัว
Of mercy, your sword has set me free.
<laughs> แน่นอน
Know this, Sea of Thieves.
พอปลดปล่อยทีเดียวพูดเยอะเลย
ไม่ได้พูดนานไง
Fires of my vengeance shall consume you.
อ้าว แล้วไงต่อ อาเธอร์ลุกแล้ว
นี่ อ้าวหาย
เฮ้ย complete
มันบอกว่า what have we done
เอาว่ะ เสร็จแล้วเว้ย โอ
8,000
8,000
้ ก็ถือว่าคุ้มดีนึกว่าจะไม่ได้อะไรซะแล้ว
What have we done แสดงว่าเรา
เราทำอะไรลงไป
ทำเควส เราทำของไม่ดีเหรอ
นี่เราได้ดาบปลดล็อก
เฮ้ยเราได้ดาบ